หน้าฝนก็เปียกปอน หน้าร้อนก็หวั่นไหว หน้าหนาวคิดถึงใคร ไม่ว่าจะหน้าไหนก็คิดถึงแต่เธออะ
เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนใส่แคปชั่นนะคะ ทุกคนที่กำลังเป็นกระแสเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทำยังไงเนาะ แคปชั่นนะคะ สามารถไปเขียนได้ในแอปอะไรก็ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าโน้ตแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกเราก็เข้ามาที่แอป CapCut นะคะ ทุกคนก็เลือกโปรเจกต์ได้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ อุ้มก็จะทำเป็นแบบนี้นะ ลืมเพิ่มรูปแป๊บหนึ่งทุกคน ขอเพิ่มรูปภาพอีกหนึ่งรูปนะคะ มีแบบพวกแคปชั่นอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็รูปเราเนาะ แล้วก็ใส่เพลงเลยนะครับ ทุกคนจะเอาเป็นเพลงอะไรก็ได้นะคะ แคปชั่นไหนก็ได้เนาะ นี่นะคะ อุ้มจะเอาเป็นแบบมีวิดีโอด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งสักนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดเสียงด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้ามาที่ภาพซ้อนนะ พอเข้าภาพซ้อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่ม overlay ก็คือแคปชั่นของเรานั่นเองนะคะ แบบนี้นะ ทุกคนก็จับจังหวะเอาเองนะคะ ว่าแคปชั่นของเราเนี่ยมันตกตรงไหนเนาะ นี่นะคะ อุ้มจะจับแบบนี้ แล้วก็ทุกคนก็เลื่อนไปที่ แล้วทุกคนนะคะ ก็เลื่อนไปที่แบ่งฉากนะ นี่ แล้วเราก็จะลดลงมาสัก เท่าไหร่ก็ได้นะคะ อุ้มจะลดลงมาสัก 70 นะคะ จะได้เห็นด้วยเนาะ ซึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน พอเราทำจังหวะเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็มาแตะรูปภาพอันที่2 เลือก Animation อันนี้เราจะเลือกเป็น กระเด้ง1นะคะทุกคน อยู่ไหนกันไม่รู้ นี่นะคะ พอมันกระเด้งหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหม เราก็จะมาเพิ่มเอฟเฟกต์นะคะ นี่นะคะ มันอยู่ที่บรรยากาศแล้วก็หัวใจทุกคนก็เลือกเอานะว่าทุกคนอยากได้แบบให้มันฟุ้งฟิ้งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวลองดูหัวใจก่อน นี่เราจะเอาหัวใจเต้นนะทุกคน นี่นะคะ พอเราโอเคเราก็กดส่งออกได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน ถ้าใครนะคะส่งออกไม่ได้นะคะ ก็ลองปรับขนาดไฟล์ให้มันเหลือสัก 720 นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นที่พื้นที่เราไม่พอก็ได้เนาะ
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะ